จำด้วยถ้าไม่จดต้องจดนะครับ อ่ะครับที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะครับก็คือศาลเราเรียกว่าศาลเจ้าแม่วงเวียนนะครับ ประวัติความเป็นมา มีใครทราบบ้าง ก็ยังไม่มีใช่ไหมครับ อ่ะประวัติความเป็นมานะครับ คือในพื้นที่ของชุมชนเราเนี่ยเราเรียกว่านิคมสร้างตนเองกระเสียว 2ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ คนส่วนใหญ่อพยพมาจากไหนครับ
เกิดกระเสียว
มาจากเขื่อนคือมีการสร้างเขื่อนกระเสียวก็เลย ถูกเวนคืนที่ดินนะครับแล้วก็ รัฐจัดสรรที่ดินให้ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นนิคมสร้างตนเองกระเสียว 2นะครับ คือ ชาติพันธุ์นะครับหรือว่าคนที่อพยพมาที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นชาว ลาวครั่ง เขาก็จะมีการนับถือเรื่องผีดีครับเมื่อเขาไปที่ใดนะครับชุมชนลาวครั่งไปที่ใดตั้งรกรากสร้างบ้านเรือนสร้างชุมชนครับเขาก็จะมีการสร้าง ศาล ครับศาลเจ้าที่ หรือศาลเจ้าบ้าน ไว้ปกปักรักษาคนที่อยู่ในนั้นในชุมชนในพื้นที่นั้นครับศาลแห่งนี้ ก็เป็นเช่นเดียวกันครับของความเชื่อของชาวลาวครั่งครับที่เขาสร้างเมื่อมีการอพยพมาอยู่ที่นี่ก็มีการสร้างศาลครับโดยศาลแห่งนี้ เรียกว่าศาลเจ้าแม่วงเวียนเพราะว่ามันอยู่ตรง วงเวียนครับซึ่งตรงนี้เขาตัดถนนผ่านมาและตรงนี้เป็นหินครับเขาก็เลย ตัดถนนอ้อมก็เลยกลายเป็นวงเวียน ครับเราเลยเรียกว่าศาลเจ้าแม่วงเวียนครับ ซึ่งศาลนี้นะครับก็จะเป็นศาลที่ ชุมชนนะครับให้ความเคารพ ครับใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือต้องการที่จะ ให้อะไรประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะใช้วิธีการมาไหว้และก็บนบานศาลกล่าวนะครับเมื่อ สมหวังแล้วก็จะมีการแก้บนนะครับที่นักเรียนเห็นจะมีอะไรครับ ขนมจีนน้ำส้มพวงมาลัยนะครับ
ธูปเทียนน้ำเปล่า
หัวหมูนะครับที่ก็จะเป็นของที่เราบนบานทั่วไปนะครับที่เราใช้น้ำ อัดลมน้ำแดงพวงมาลัยขนมจีนหัวหมูไก่นะครับ และศาลเจ้าบ้านแห่งนี้นะครับก็จะมีประเพณีที่เลี้ยงปีเขาเรียกว่าเลี้ยงปี ก็คือ1ปีก็จะมีการเลี้ยง1ครั้ง นะครับคือเลี้ยงใหญ่คนในชุมชนเขาก็จะ มาเข้าร่วมนะครับเอาหัวหมูเอาไก่เอาเหล้าเอาพวงมาลัยนะครับดอกไม้ธูปเทียน มาไหว้ครับศาลแห่งนี้ อันนี้ก็คือ เป็นที่มาครับประวัติมันเกี่ยวข้องกับชุมชนของเรานะครับสถานที่ มันเชื่อมโยงไปถึงคนครับ คนที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะ เป็นลาวข้าง ครับถ้าคนมาที่หลังก็จะอาจจะเป็น ชาติพันธุ์อื่นแต่ดั้งเดิมจริงๆแล้วน่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลาวข้างที่เรารู้เพราะว่าคนส่วนใหญ่พูดลาวใช่ไหม ไหนใครเป็นลาวบ้าง นี่ลาว นี่ก็ลาวเนี่ย ข้างแท้ๆ นะครับ นี่ก็ลาวนะครับแต่บางคนเนี่ยเติบโตขึ้นมาใช่ไหมครับ พ่อแม่เริ่มให้พูดภาษา ไทยกลางแล้วนะครับก็อาจจะ ไม่ได้เรียนรู้เรื่องของ การพูดภาษาลาวข้างครับแต่ฟังอาจจะเข้าใจแต่พูดนะ ลาวข้าง โยง อ่ะเดี๋ยวนี้ให้เรียน วาดรูปนะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลที่ครูให้ข้อมูล ตรงเมื่อกี้นะครับลงในใบงานของนักเรียนครับ เริ่มทำได้เลยครับ ได้ครับ แล้วแต่ครับ นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรครับที่ได้มาเรียนรู้สถานที่ประวัติศาสตร์แห่งนี้ครับ
รู้สึกได้ความรู้ค่ะ แล้วก็ ได้รู้ถึงความเป็นมาของประวัติศาสตร์ของชุมชนเราค่ะ
แล้ว กิจกรรมที่ดำเนิน ดีไหมครับ
ดีค่ะ
แล้วได้เรียนรู้เรื่องอะไรวันนี้ครับ
เรื่องความเป็นมาของศาลเจ้าแม่วงเวียนแล้วก็ถิ่นฐานของเราค่ะ
โอเคครับ